同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับอีอีเหล่าซือเช่นเคยนะคะ และในวันนี้เหล่าซือก็จะมาสอนเรื่อง ตี้ฟาง ตี้ฟาง สถานที่นั่นเองค่ะ เรามาดู 生词คำแรกนะคะ ก็คือคำว่า学校学校学校แปลว่าโรงเรียนนั่นเองค่ะไหนเด็กๆลองออกคำว่าโรงเรียนเป็นภาษาจีนให้เราซื้อฟังหน่อยสิคะ เหินห่าวค่ะเสี่ยเกอร์生词นะคะคำศัพท์คำถัดมานะคะ ก็คือคำว่า公园公园公园แปลว่าสวนสาธารณะนั่นเองค่ะสวนสาธารณะ ภาษาจีนเราพูดว่ายังไงเอ่ย ดีมากค่ะเสี่ยเกอร์生词นะคะ คือคำว่าหยินหางหยินหางหยินหาง แปลว่า ธนาคารนั่นเองค่ะธนาคารภาษาจีนเราพูดว่ายังไงเอ่ยเฟยฉางห่าวค่ะ เก่งมากเสี่ยเกอร์生词นะคะ ก็คือคำว่าโยจีโยจีโยจีแปลว่าไปรษณีย์นั่นเองค่ะเด็กๆไปรษณีย์ภาษาจีนเราพูดว่ายังไงเอ่ยเฟยฉางห่าวค่ะ ดีมากเสี่ยเกอร์生词นะคะ ก็คือคำว่าชูเตี้ยนชูเตี้ยนชูเตี้ยน แปลว่าร้านหนังสือนั่นเองค่ะเด็กๆ ร้านหนังสือภาษาจีนเราพูดว่ายังไงเอ่ยเหินห่าวค่ะ ดีมากเสี่ยเกอร์生词คือคำว่าถูชูกวนถูชูกวนถูชูกวนแปลว่าห้องสมุดไหนเด็กๆคำว่าห้องสมุดภาษาจีนเราออกเสียงว่ายังไงเอ่ยเฟยฉางห่าวถูกต้องค่ะเสี่ยเกอร์生词นะคะ คือคำว่าอีหย่วนอีหย่วนอีหย่วนแปลว่าโรงพยาบาลนั่นเองค่ะคำว่าโรงพยาบาล ภาษาจีนเราพูดว่ายังไงเอ่ย เฟยฉางฮาวค่ะ เก่งมาก ดีมากค่ะ下一个生词นะคะ คือคำว่าเตี้ยนหยิงเยี่ยนเตี้ยนหยิงเยี่ยนเตี้ยนหยิงเยี่ยนแปลว่าโรงหนังค่ะเด็กๆคำว่าโรงหนังภาษาจีนเราพูดว่ายังไงเอ่ยเหินห่าวค่ะ ดีมาก生词คำถัดมานะคะ下一个生词คือคำว่าเสียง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 คำนี้นะคะ แปลว่า อยาก หรือ คิดนะคะ แปลว่าอยากหรือคิดนะคะคำว่าอยาก หรือคิดเนี่ย เราพูดเป็นภาษาจีนว่าไงเอ่ยเฟยฉางห่าวค่ะ最后生词นะคะ最后生词คำศัพท์คำสุดท้ายนะคะ ก็คือคำว่า去去去แปลว่า ไปคำว่าไป ภาษาจีนเราพูดว่าไงเอ่ยเฟยฉางห่าวค่ะ ดีมาก ต่อมานะคะ เรามาฝึกแต่งประโยคกันเถอะฝึกแต่งประโยค โดยเราจะใช้คำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปทั้งหมด กี่คำจำได้ไหม12 คำนะ12 คำเนี้ยมาแต่งประโยคกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราซื้ออยากให้เด็กๆเนี่ยมาดูโครงสร้างการแต่งประโยคของวันนี้ก่อนโครงสร้างการแต่งประโยคในวันนี้นะคะ จะประกอบด้วยประธาน กริยา สถานที่ที่เราจะใช้กันนะคะ จะมีประธาน กริยา และสถานที่สถานที่เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมมีทั้งหมด 10 คำนะคะเรามาดูกันว่ากริยาที่เราสื่อจะให้เนี่ยใช้มี2ตัวนะ มี2ตัวที่จะใช้เนี่ยมีอะไรกันบ้างตัวแรกคือคำว่า去去ที่แปลว่าไปนั่นเองเมื่อกี้เราก็พูดกันไปแล้วใช่ไหมเอ่ย และอีกคำหนึ่งนะคะคำกริยาอีกคำหนึ่งที่เราจะมาใช้แต่งประโยคเนี่ยก็คือคำว่าเสียงชี่เสียงชี่เสียงชี่แปลว่าอยากไปนั่นเองค่ะ แปลว่าอยากไปนะเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลย และตัวอย่างประโยคแรกที่เราซื้อจะยกมาให้ดูนะคะ ก็คือประโยคนี้เลยค่ะประโยคนี้เราซื้อจะใช้กริยาคำว่า去มาแต่งนะคะเป็นประโยคว่าไงมาดูกันค่ะเราซื้อแต่งว่า我去银行我去银行。
我去银行แปลว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนคำว่า我แปลว่าอะไร แปลว่าฉัน 去แปลว่าไป银行แปลว่าธนาคาร เพราะฉะนั้นประโยคนี้我去银行ก็จะแปลว่าฉันไปธนาคารนั่นเองค่ะเรามาดูว่าเราซื้อแต่งตรงกับโครงสร้างที่เราซื้อได้บอกไปตอนแรกหรือเปล่ามาดูกัน ตรงไหมมาดูคำว่า我นะคะคำว่า我เป็นประธานถูกแล้วใช่ไหม我เป็นประธาน และคำว่า去去ในประโยคนี้นะคะเป็นคำกริยาถูกไหมและคำว่าหยินหางเนี่ยหยินหางแปลว่าธนาคารเนี่ยก็คือสถานที่ใช่ไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นเราซื้อแต่งครบโครงสร้างที่เราซื้อได้บอกไปในตอนแรกถูกต้องไหมคะเวลาเด็กๆแต่งนะเด็กๆสามารถดูโครงสร้างที่เราซื้อเนี่ยบอกไปในตอนต้นได้เลยบวกกับตรงนี้เราซื้อแยกไว้ให้ดูแล้วก็จะง่ายขึ้นนะคะในการแต่งประโยคต่างๆนะเกี่ยวกับสถานที่เราไปที่ไหนอะไรอย่างนี้นะทวนนิดนึง我去银行แปลว่าอะไรเอ่ยถูกต้องค่ะแปลว่าฉันไปธนาคารนั่นเองตัวอย่างประโยคที่สองนะคะที่เราซื้อยกมาก็คือกริยาอีกอันหนึ่งคืออะไรเอ่ยเสียงชี่นะคะเสียงชี่มาดูกันเราซื้อแต่งประโยคจากคำว่าเสียงชี่ว่ายังไงเราซื้อแต่งว่า我想去学校我想去学校我想去学校มาดูก่อนวแปลว่าอะไรวแปลว่าฉันเสียงชี่เสียงชี่แปลว่าอยากไปก็คือเราต้องการหรืออยากเนี่ยที่จะไปไปไหน学校学校แปลว่าอะไรเอ่ยโรงเรียนเพราะฉะนั้นประโยคนี้我想去学校เนี่ยจะแปลว่าอะไรฉันอยากไปโรงเรียนนั่นเองค่ะมาดูกันว่าตรงตามโครงสร้างที่เราซื้อได้บอกไปในตอนต้นไหมมาดูกันนะคะมาดูกันนะตรงไหมเอ่ยดูก่อนคำว่า我เป็นประธานและคำว่าเสียงชี่ก็เป็นคำกริยาและคำว่า学校学校ก็คือสถานที่ตรงตามโครงสร้างที่เราซื้อบอกตั้งแต่ตอนต้นไหมเอ่ย ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยโครงสร้างอันนี้นะ เวลาเรานำไปแต่งนะคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ยเราซื้อขอทวนประโยคนี้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ我想去学校แปลว่าอะไรเอ่ย ฉันอยากไปโรงเรียนนั่นเองค่ะถูกต้องค่ะ แล้วก็มาถึงจั่วเย่กันแล้วนะคะ จั่วเย่การบ้านของเราในวันนี้นะคะ การบ้านของเราในวันนี้นะคะก็คือ แปลประโยคภาษาจีนให้เป็นภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ อาจจะเห็นได้ว่าเราซื้อให้ประโยคมาเป็นภาษาจีนใช่ไหมคะ ให้เด็กๆแปลจากภาษาจีนมาเป็นภาษาไทยเขียนเป็นภาษาไทยใส่ในช่องนี้ให้เราซื้อเลยนะคะ การบ้านไม่เยอะใช่ไหมเอ่ย今天到这里吧再见ค่ะ บ๊ายบาย。